โอ้ยครับพี่น้องเดี๋ยวเบาเดี๋ยวต้องลงครับพี่น้องเพราะติดหินนะครับผม น้ำกระจายเลยโอ้ยแห้ง ครับหมานครับบ่ได้ทายตอนเอาขึ้นนะครับผมอันเตรียมพร้อมนะครับแหอยู่ข้างใน
เส้นครับ
เส้นเคยนะครับผม เตรียมพร้อมไปหาหอยหาปลาพี่น้องหาอยู่หากินนะครับวันหยุดไปเลย วันนี้เป็นวันที่4นะครับที่เขาหยุดทั้งมือ10 มื้อพี่น้องนะครับ
อันตราย
บรรยากาศเขา มื้อนี้ก็โรงงานก็เงียบเหงาเฒ่าแก่บ่อยู่นะครับผม
มันดำน้ำ
ไปเราเดินทางกัน
เดินทางพี่น้อง
สาวก้อยสาวอ้อยก็ได้ยังไงของน้อย เต็มนี้ก็พออะไรนี่ หลายโลอยู่
สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่ายสู้ผู้สุ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเบ้าหานอีกเส้นใช่ครับ
วันนี้วันหยุดพี่น้องพากันไป
คือเก่าครับหาปลาฝุ่น ได้แหได้อยู่ในหลังไผ่อะบ่าวหานนี่ บรรยากาศภูเขาพี่น้อง พูนนะครับเป้าไม้เฮา อยู่ห้วย ถึงถนนสิมีหลายเลน แต่บ่าวหานบ่เคยหลายใจ เว้าแล้วก็ไป <laughs> โอ้ถึงไม้แล้วพี่น้อง ไม้เก่านะครับผม
หอยเก่า
แต่ก่อนได้หลายแห่งนี้ โลกกว่า
นี่จ้ะ
นี่ละไม้นี่ละ
มันขุดใหม่
มันขาดเด้ คันแท้มันขาด ชมพี่น้องว่าสิได้บ่นะครับผม เต็มคลองนี่ก็เมื่อแล้ว
ข้างนั้นดินลมบ่
สาวก้อย
ยังมาก
เก็บหอยนะครับ
เห็นหินเราต้องจิกตีน
ได้อยู่
นั่น
เดี๋ยวไปชมบาหาร
เหยียบมองแควแม่โคนั่นน่ะ
ชมบาหาร รถหลายอยู่
เออ
อาหารไปแล้วครับจวด
จวด
ห้าวนะครับอาหารห้าว มึงพี่น้องสิได้วะ
บ่ติดตับนี่
เห็นบ่
มันลงไปทางล่างเบิดแล้วสิบ่
เด้นะ
บ่ดี
คือบ่อนอยู่ นี่ทำทาบ่อนนี่สิดิ บ่ได้เด้ ได้อยู่สองตัวสามตัวอยู่
โอ้ นี่มันของอยู่
ของน้ำใหม่ เอาหมานแล้วพี่น้องหมานแล้วสามตัว
สองสาม
สามตัวหนึ่งอยู่ฝั่ง เอ้ย บ่าวหัน โอ้แตกจนสุดเผาพี่น้องเลยเซียนแหภาคอีสาน
โอ้คุณนะ
ของแท้ยังวะมองเนี่ยนะ
ติดแล้วติดแล้ว เอาดิ
พุ่นหกหลาย พุ่นอ่ะยุบยับยุบยับอยู่ อุ้ยตัวใหญ่ก็ได้นะ ได้ตัวใหญ่ด้วยเมื่อกี้เห็นหลังขาวๆเต็มอยู่ เอาพี่น้องรุ่นกัน เถือสวง
โอ้ไหลไหลไหล
หลายปะ
ไหลไหลบัดนี้ไหลอยู่
เอ้ย เซียนแหภาคอีสานบ่าวหาน
โอ้ไหลบัดนี้ไหลครับ
ไทยเติบนะครับผม
คุณ
พอได้เยอะ
ไม่มกเลยบัดนี้
ในมกแท้นี่ ปลายังปลากาติดตัวนี้
ปลาบุญปลายังบุญ
3 2จวด เรียบร้อยเต็มเต็ม พี่น้อง อู้ได้หลายเติบแล้วครับตัวใหญ่ก็มีนะ เนี่ยอีเขียวใหญ่ก็มี อู้ถือน้ำ ปกตินี่หันปวด <laughs> น้ำกุหลาบ
ของเธอเดี๋ยวมัน ตรงไหนสิทำยังไง
โอ้โห เดี๋ยวไล่เอาหญ้าออกน้ำ เสียนแหภาคอีสานครับพี่น้องบ่าวหาน อีกสิ้นเคย พี่น้องเขาใหญ่ไม้ครับ ฝายน้ำล้นมัน ผลงานเขา ไหล
โอ้ยฝุ่นอ้อมอยู่ฝุ่นล่ะ
เกือบโลแล้วครับ เพี่หมกหอยสาวก้อยครับสาวอ้อยนะครับผม ผลงานเพิ่น แล้วไปชมบ่าวหาน ตึกปลากันตัวพี่น้องครับ ชมไม้นี่พี่น้องครับคือปะ
ค่อยเอาตีนลงเอาตีนลงนั่งนัก
แต่มาเทียก่อนกัน
ค่อยย่อง
มาเทียก่อนก็ถือว่าผ่านอยู่3 2ไป จะจ่อพี่น้องนะครับ ปลามาเล่นน้ำ <laughs> อู้ ตัวใหญ่ โดดขึ้นมาเลย โอ้ นี่พี่น้องได้วะ โอ้บทันตัวใหญ่โอ้ได้อยู่
บ่
ได้นะครับตัวใหญ่พี่น้องนะครับหมานอยู่
ฟังละ
เอากองมาเนี่ย ต้องเฝ้าห่าวเนาะ บ่เฝ้าออก โอ้ได้หลายตัวพี่น้อง แหห่างโพด เตรียมสีนี้เรื่อยป่า <laughs> ซิวซิวใหญ่
หาอยู่หากิน
หมานขนาด
ว้าด
ตัวใหญ่ก็มีตัวหนึ่ง หมานเส้นเคย แตกจากเลยยังไงเลย โอ้ยสุดยอดเนี่ยเต็มเต็ม พุ่นดงเดงดงเดง ติดบ่บ่หาติด <laughs> ว่าแล้ว พี่น้องอุ้ย โอ้ยครับพี่น้องเดี๋ยวเบาเดี๋ยวต้องลงครับพี่น้องเพราะติดหินนะครับผม น้ำกระจายเลยโอ้ยแห้ง
โอ้มือบังกล้องไว้หัน
ครับหมานครับ บริทายตอนเอาขึ้นนะครับผม
โอ้
นี่นะครับผมตัวใหญ่อีเขียวใหญ่
อีเขียว
ดินแห้งเนาะ
โอ้ ระวังระวัง กล้ามหลังกลางหลังมันแหลมเลย เฮ้ย ตัวใหญ่สุดแล้วพี่น้องตัวนี้
อ๋อ
โอ้ สุดยอดครับเบาหาร เส้นเคย เอ๊ะ
แก้ว
จัดไปพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่หมานตัวน้อยก็หลายอยู่เลยครับ
แก้วเลย
มาเต็มร้อยอีหลีมาเลย
เอาก็พ่อกิน
เอาพ่อกินกับพ่อได้หลายเติบแล้วนะครับ
อืม
กำลังเก็บแหนะครับผม เคลียร์แหอยู่คุณบักหอยเฮา
อืม
สาวไอเป็นคนเก็บนะครับกับสาวก่อยพูดนะ
เนาะหลายๆเนาะ
นี่ตัวใหญ่
อะไรเงี้ย
ไม่ตัวน้อยนะสิซ้ำผู้ดังเนาะ <laughs> ใหญ่ ในปลาใหญ่2 ตัว 3 ตัวแล้วพี่น้อง
อืม
ใช่อยู่นะครับประมาณเกือบ2 โล คลิปนี้บ่าวเดบ่าวหานแล้วกันสาวไอนะครับสาวก่อยถ่ายคลิปนะครับผม ลาพี่น้องไปก่อนพอกันคลิปหน้าพี่น้องว่าสิไป พาพี่น้องไปหาอย่างนะครับผม
อืม
หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับอย่าลืมกดติดตาม ช่องอีสานคนไกลบ้านนะครับผม ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
พี่น้องมาชมผลงานว่าสิได้หลายบ่นะครับผม
บ่าวดีบ่าวหาน
เบาดีเบาหานนะครับ ห้องหอยห้องปลาว่า ได้หลายเติบนะครับผม
ลายอยู่เด้
หลายเติบโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่พี่น้องนะครับผม